สหกรณ์ครูขอนแก่นชี้แจงคืนครบแล้วเงินบริจาคแรกเข้า 2,000 กว่าล้าน ดร.สนองประธานสหกรณ์ครูขอนแก่นแจ้งประเด็นของนายคุ้มพงษ์ภูมิภูเขียวทนายแดงผู้ตรวจกิจการสหกรณ์ออมทรัพย์ครูขอนแก่นอัดคลิปลง YouTube ทวงถามเงินสหกรณ์ครูขอนแก่นกองทุนสวัสดิการกว่า 2,400 ล้านบาทหายไปไหนกรรมการสหกรณ์ออมทรัพย์ครูขอนแก่นจำกัดต้องเคลียร์และรับผิดชอบเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม 2565 ที่ห้องประชุมชั้น 3 สำนักงานสหกรณ์ออมทรัพย์ครูขอนแก่นจำกัดถนนมิตรภาพตำบลศิลาอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนายสนองสุดสะอาดประธานกรรมการสหกรณ์ออมทรัพย์ครูขอนแก่นจำกัดเป็นประธานแถลงข่าวชี้แจงข้อเท็จจริงเกี่ยวกับกองทุนสวัสดิการกสศ 1-6 คสช 1-3 และเรื่องอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับสหกรณ์ต่อสื่อมวลชนทุกแขนงพร้อมทั้งผู้แทนสมาชิกและสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครูขอนแก่นจำกัดโดยมีนายธนงศักดิ์วังสงผู้จัดการสหกรณ์ออมทรัพย์ครูขอนแก่นจำกัดนายอนุสารสอนศิลพงศ์ที่ปรึกษากรรมการบริหารมีรองประธานและกรรมการร่วมในการแถลงข่าวในครั้งนี้ ทางด้านดร.สนองสุดสะอาดประธานกรรมการบริหารสหกรณ์ออมทรัพย์ครูขอนแก่นจำกัดได้กล่าวเพิ่มเติมว่า
ครับเงิน 2,400 ล้านบาทเศษเนี่ย คือเงินค่าสมัครนะครับเข้ามารวมกันเป็นกองทุนเรียกว่ากองทุนสวัสดิการ แล้วก็คณะกรรมการก็จะเอาเงินส่วนนี้ไปลงทุนต่างๆแล้วก็มีผลกำไรแล้วเวลาเมื่อสมาชิกกองทุนเนี่ยเสียชีวิตลงทายาทก็จะได้รับสินไหมนะครับแล้วคนที่ เสียชีวิตไปแล้วได้รับสินไหมไปแล้วก็ถือว่าจบ แต่เมื่อยกเลิกกองทุนเนี่ยมันก็ยังเหลือคนอยู่ส่วนหนึ่งยังเป็นสมาชิกอยู่ยังไม่ได้เสียชีวิตแล้วก็เมื่อนายทะเบียนสั่งให้ยกเลิกก็ยกเลิกนะครับซึ่งทำมาตั้ง30 กว่าปี ก็มายกเลิกในรุ่นของท่านอนุศาสตร์ เมื่อยกเลิกไปแล้วเนี่ยนายทะเบียนก็สั่งให้เงินบริจาคแรกเข้าซึ่งถือว่าเป็นเงินบริจาคนะครับ ไม่ใช่เงินมาฝากท่านสหกรณ์ก็จะจ่ายดอกเบี้ยให้เฉพาะเงินฝาก นอกนั้นก็ไม่ได้จ่ายดอกเบี้ยให้เงินบริจาคแรกเข้านายทะเบียนก็ส่งให้สั่งให้คืนซึ่งรวมเป็นจำนวนเงินเนี่ย 2,457 ล้านบาทเศษ นะครับเราก็คืนโดยวิธีการโอนเข้าบัญชีให้สมาชิกแต่ละคนทั้งหมดนะครับทุกคนก็คืนไปเรียบร้อยก็ไม่ได้หายไปไหนก็อยู่ในมือสมาชิกเพราะเป็นเงินของสมาชิกแล้วสหกรณ์แล้วก็กองทุนเหล่านี้ก็หมดสภาพไปจบไปนะครับ
การคืนนี้คืนช่วงไหนครับแล้วว่ามันสัมภาษณ์ไปยังไง
การคืนนี้เราก็หลังจากที่นายทะเบียนมีมติเราก็ คืนทันทีซึ่งคืนในช่วงท่านอนุศาสตร์ขอให้ท่านอนุศาสตร์ได้เพิ่มเติมในประเด็นตรงนี้ครับ
คือหลังจากที่นายทะเบียนสั่งให้คืน เงินแรกเข้าสมาชิกกรรมการได้มีมติในวันที่ 5 กรกฎาคม 2564 มีมติให้ปฏิบัติตามคำสั่งนายทะเบียน ก็เริ่มคืน ให้กับสมาชิกตามลำดับจน แล้วเสร็จตามคำสั่งนายทะเบียนให้ดำเนินการให้แล้วเสร็จภายใน 90 วัน แล้วก็ทางนายทะเบียนก็ขยายให้อีก 90 วันเนื่องจากจำนวนเงินมันมาก 2,400 กว่าล้าน ทั้งหมดก็คือจ่ายโอนเข้าบัญชีสมาชิกเรียบร้อยหมดนะครับหลักฐานมีอยู่ที่สหกรณ์และตัวสมาชิกก็มีหลักฐานเพราะไม่มีใครมารับเงินสมาชิกได้เพราะโอนเข้าบัญชีรายตัวเพราะเงินไม่ได้หายไปไหนอย่างที่ท่านประธานได้ชี้แจงเพราะฉะนั้นตั้งแต่วันที่ 5 กรกฎาคมที่มีมติแล้วสหกรณ์ก็เริ่มจ่ายตั้งแต่วันที่ 15 กรกฎาคมให้กับสมาชิกเรื่อยมาตามลำดับแล้วก็รายงานทะเบียนรายงานนายทะเบียน นายทะเบียนก็รับทราบสมาชิกก็รับทราบที่ประชุมใหญ่ก็รับทราบนะครับเพราะจึงเรียนว่าไม่ได้หายครับตามที่ข่าวเนี่ยเป็นการข่าวลือแล้วก็สมาชิกส่วนใหญ่เขารู้นะครับคนที่พูดไม่รู้ข้อมูลเองนะครับท่านครับ
อย่างนี้เราจะ แจ้งความดำเนินคดีกับทนายแดงไหมครับทำให้สหกรณ์เสียหาย
ทางนี้เป็นก็เรียนว่า ท่านประธานและคณะก็ดูก่อนว่ามันเข้า ข้อบังคับตัวบทกฎหมายข้อไหนที่ท่านเป็นผู้ตรวจแล้วท่านมาทำให้ สหกรณ์พูดให้ทำให้กรเสียหายอันนี้เดี๋ยวท่านประธานคงจะวินิจฉัยกับคณะกรรมการในโอกาสต่อไปครับนั่นนะครับ
ทนายแดงเป็นผู้ตรวจสหกรณ์
ครับเป็นผู้ตรวจครับ
เป็นมานานหรือยังครับ
เพิ่ง
เป็นสมัยแรกครับ
เป็นสมัยแรก
เป็นสมัยแรกคือผู้ตรวจเนี่ย จะต้องเป็นโดยการสมัครของสมาชิก แต่มีข้อกฎหมายบอกว่าหรือจะใช้นิติบุคคลก็ได้หรือจะให้บุคคลภายนอกก็ได้มาสมัครพอดีทนายแดงเนี่ยไม่ได้เป็นสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครู อาจจะไม่มีข้อมูลหลายๆอย่างเพราะว่าไม่ได้เป็นสมาชิกแล้วท่านก็เป็นที่ปรึกษาของชมรมสมาชิกในนามเป็นทนายให้ที่ปรึกษาชมรมสมาชิกสหกรณ์ ท่านก็เลยมาสมัครนะครับแล้วช่วงนั้นเป็นช่วงที่กำลังติดตามเงิน 431 ล้านบาทที่เงินขาดบัญชีไปนะครับสมาชิกก็เลยเลือกทนายแดงเป็น1 ใน 5 คนที่มาเป็นผู้ตรวจสอบกิจการซึ่งการตรวจสอบเนี่ยต้องตรวจสอบตามแผนนะครับไม่ใช่ตรวจสอบเรื่องทั่วไปแล้วก็มีหน้าที่มารายงานข้อบกพร่องอะไรต่างๆให้กรรมการทราบนะครับไม่ใช่มีหน้าที่มาให้ข่าวในทางที่ไม่ถูกต้องและเสียหายต่อสหกรณ์ครับ